สวัสดีครับพบกับพีทเพชรยนต์เช่นเคยนะครับวันนี้นะเดี๋ยวมีรถกระบะนะครับเป็นตัว Smart Cab นะครับวันนี้ก็เอาตัว โตโยต้า Hilux Revo นะมานำเสนอคันนี้เป็นปีโมเดล สองพันสิบหก นะครับราคาเปิดวันนี้ก็ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ รายละเอียดนะครับเดี๋ยวพาดูห้องเครื่องก่อนนะครับคันนี้นะขายรถมือสองนะครับมือสองนี่ก็ต้องดูความเดิมนะดูความเดิมความสวยกันก่อนนะครับ นะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยนะครับคันนี้เดิมๆเลยนะครับให้ดูก่อนนะครับนะ คันนี้นะครับ น็อตไม่เคยขยับเลยนะครับไม่ว่าเป็นฝากระโปรงนะครับนะ พวกรีซีนต่างๆนะครับอันนี้ของแท้ของเดิมติดรถมานะครับ สวยๆแบบนี้ตัวนี้เป็น สองจุดสี่ เจ พัท นะ สองจุดสี่ เจ พัท นะครับคันนี้เปิดเพียงแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับเครื่องยนต์แห้งๆนะเครื่องยนต์แห้งๆนะครับซอกเดิมๆนะครับด้านหน้าเนี่ยนะครับคานหน้าด้านข้างต่างๆนะ ไม่ว่าเป็นพวกแผ่นเพจอะไรต่างๆเนี่ยของแท้ของเดิมแน่นอนนะครับอันนี้รับประกันกันไปนะครับว่าไม่มีเรื่องของอุบัติเหตุนะครับไม่มีเรื่องชนหนักนะโครงสร้างบอดี้นะครับนะด้านหน้า นะก็ได้กันมานะครับอย่างนี้ก็ให้ดูว่ารถเนี่ยนะครับของเพชรยนต์เนี่ยเดิมๆนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้ นะครับที่เอาเข้ามาทุกคันเลยนะก็ให้ดูกันนะเดี๋ยวไปดูในส่วนของ ด้านข้างกันนะครับตัวบอดี้ นะด้านหน้านี้เดิมไปแล้วนะครับ ดูบอดี้ดูความเดิมกันก่อนนะครับ ไล่มานะครับตัวนี้ออปชันด้านหน้าเขาเนี่ยนะครับเป็นไฟหน้าแบบ multi นะครับก็ตัว J พัทนี่ก็จะได้เรื่องของอ่าเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับก็เป็นออโต้นะครับเข้าไปในที่มืดนะครับลืมเปิดมันเปิดให้เลยนะครับตัวนี้ก็ สะดวกสบายขึ้นนะครับในเรื่องของออปชันอีกอันนึงก็คือปรับไฟหน้าแบบสูงต่ำไอแบบไฟต่ำเนี่ยได้ห้าระดับหกระดับนะครับประมาณนี้ถ้านับเลขศูนย์ด้วยก็หกระดับ นะ ก็ถือว่า ตอบโจทย์ในการใช้งานดีนะครับเพราะเขาเป็นรถสูงนะครับนะ ด้านด้านข้างนะครับเป็นล้อเป็นล้อเหล็กนะครับล้อกระทะนะครับมีฝาครอบมาให้นะเน้นในเรื่องความประหยัดอันนี้ก็ล้อขอบสิบเจ็ดนะยางก็ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ยังใช้ได้อีกประมาณปีนึงนะ ก็ถือว่าสภาพก็โอเคโดยรวมนะครับไม่ได้ดูแย่มากนะครับถือว่าเป็นรถมือสองที่แบบคัดเกรดจริงๆตัวนี้ก็ในเรื่องของโดยรวมต่างๆเนี่ยบอดี้เดิมๆสวยๆแล้วนะ อ่ะกระจกมองข้างนะครับ เป็นโครเมียมนะ ออปชั่นก็ได้เพิ่มมาอีกก็คือในเรื่องของปรับพับ แบบไฟฟ้าแล้วนะครับมีในเรื่องของ ไฟเลี้ยวนะก็ติดตั้งให้ที่กระจกมองข้างเลยนะครับแล้วเป็นสีโครเมียมด้วยก็โดดเด่นสวยงามนะครับก็หรูหราขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ นอกจากจะเป็นรถที่ใช้งานแล้วก็ยังเป็นรถที่แบบว่าขับขี่สันทนาการด้วยนะครับอ่ะมือเปิดนะครับก็เป็นแบบโครเมียมแล้วนะครับนะไม่พอนะครับคันนี้ก็พร้อมใช้งานนะครับก็คือติดตั้งในเรื่องของฟิล์มนะฟิล์มให้รอบคันเลยบานหน้าเต็มแล้วก็กันสาดข้างนี้ก็ได้มานะครับอันนี้ของ ติดรถมาเลยนะครับของแท้ของศูนย์เลยนะบันไดข้างนะครับได้มาเพราะเขา Prerunner นะครับก็สะดวกสบายในการขึ้นลงนะครับอันนี้ให้ดูนะครับในเรื่องของเส้นสายเขานะครับที่ผมว่าเดิมๆนะครับรถมือสองเนี่ยนะ ราคานะครับแข่งขันกันนะครับก็คือเรื่องความเดิมความสวยความงามความเดิมนี่แหละนะครับที่เป็นตัวบ่งชี้ว่าราคาเท่านั้นเท่านี้นะปีด้วยนะครับแล้วก็สวยๆแบบนี้นะ ก็ถือว่าคุ้มค่ากันไปสำหรับลูกค้าที่มองหารถประเภทนี้ไว้ใช้งานนะครับนะ มาดูในส่วนของด้านหลังนะ จะเห็นว่าด้านหลังเนี่ยเน้นการใช้งานจริงๆนะครับนะ ออปชั่นก็มีเรื่องของไฟเบรกดวงที่สามนะครับติดตั้งไว้ที่ฝาท้ายนะ มันก็มีข้อดีนะครับเวลาเราบรรทุกนะหรือว่าสัมภาระต่างๆมันถ้าไปติดอยู่ตรงหัวเก๋งเนี่ยมันบังแน่นอนนะครับนะมันบังแน่นอนวิสัยทัศน์ต่างๆคนขับมาข้างหลังไม่เห็นแน่นอนนะครับมันติดอยู่ฝาท้ายเนี่ยชัดเจนเลยนะครับนะไฟเบรกนะครับไฟเบรกไฟท้ายก็ปกติสไตล์ของล็อกไอ้พวก Revo เขาอยู่แล้วนะครับโดดเด่นสวยงามใหญ่ๆเนี่ยมองเห็นได้ชัดมองเห็นได้ไกลอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้นะมีไฟถอย ข้างเดียวนะ มีไฟถอยข้างเดียวก็คือรุ่นนี้ปี สองพันสิบหก เนี่ย นะตามภาษาเขาอาจจะบอกว่าเป็น เอ หนึ่ง หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะครับก็ไปหาข้อมูลกันเพิ่มเติมนะครับสำหรับ ตัว Revo นะมันจะมีไฟท้ายสองข้างกับไฟท้ายข้างเดียวนะครับอันนี้คือข้อแตกต่างนิดหน่อยนะสำหรับตัวนี้ก็ เน้นความเดิมดีกว่านะครับความสวยความงามความเดิมนะครับไม่ว่าเป็นพวกกันชนนะครับขนาดใหญ่ดูแข็งแรงนะครับอันนี้ ยังสวยยังงามอยู่เลยนะครับยังดูเดิมๆอยู่นะครับไม่ได้ผุได้ก่อนไม่ได้บูบสลายนะครับแม็กไลเนอร์นะครับนะที่ติดมากับรถนี่ก็ ไม่มีร่องรอยการเสื่อมสภาพไม่มีร่องรอยการขูดขีดใดๆที่ก็ถือว่าเป็นรถที่ใช้งานเบาๆนะครับยังไม่มีการบรรทุกหนักหรือว่า ใช้งานแบบโทรมนะครับคือรถเนี่ยคันนี้ผมก็การันตีได้เลยแหละหนึ่งในเรื่องของความสวยความงามในเรื่องของความเดิมนะครับอันนี้ก็ กล้าฟันธงให้ลูกค้าหรือว่า เอฟ ซี ทุกท่านที่ดูในไลฟ์นี้ในคลิปนี้นะครับอ่ะ ดูกัน โดยรวมนะมาดูออปชั่นในส่วนของด้านในกัน สองจุดสี่ J Plus เนี่ยก็เพียงพอแน่นอนนะครับสำหรับ ใครที่อยากลดคอสนะครับอยากได้รถราคาประมาณ สี่แสน สี่แสนหน่อยๆนะครับ นะอยากได้ตัวใช้งานได้คุ้มค่าคุ้มค่าก็ มาดูออปชั่นกันต่อนะ ก็ได้เป็นสี two-tone นะคันนี้นะครับนะเป็นสี two-tone พวกแผงประตูด้านข้างก็สีดำตัดสีออกน้ำตาลหน่อยนะครับสี ออกดำๆช้ำๆนะ ก็ให้อารมณ์อีกแบบหนึ่งนะครับสวยงามแต่เป็นซอฟผ้ามาหุ้มผ้านะครับตัวนี้แล้วก็ในส่วนของ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกนะครับกระจกไฟฟ้า นะครับกระจกไฟฟ้าฝั่งคนขับเป็นออโต้มีล็อกกระจก center lock มาให้แล้วก็ตัวสวิตช์ปรับพับกระจกมองข้างเนี่ยก็เป็นแบบไฟฟ้าแล้วนะ นะ Open Cab นะหรือว่า Smart Cab นี่อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็สามารถที่จะเดินขึ้นลงเข้าออกได้ง่ายนะครับไม่ต้องไป รอกันนะก็เปิดขึ้นลงเข้าออกได้เลยก็เป็นรถนะครับบรรทุก ได้แล้วก็บรรทุกคนได้แล้วก็โดยสารได้ด้วยนะครับสำหรับบ้านเราก็ใช้รถประเภทนี้นะครับในในรถที่แบบว่าอเนกประสงค์ด้วยนะครับ นะ มาดูในส่วนของออปชันด้านในกันนะครับเนี่ยเบาะนะครับนะปรับสูงต่ำได้ด้วยนะครับฝั่งคนขับนะ ปรับสูงต่ำได้ปรับมือปรับ manual เนี่ยก็สะดวกสบายทันใจดีนะครับสำหรับผมผมชอบมากนะครับสำหรับปรับ manual นะมันทนดีนะครับแล้วก็ในเรื่องของพวงมาลัยนี่ก็ เป็นยูริเทนนะเป็นยูริเทนจับกระชับมือนะครับนะออกแบบทรงสปอร์ตได้สวยงามกระชับมือไม่ไม่เล็กไม่ใหญ่มากแล้วก็ยังมีในเรื่องของปรับระดับได้นะครับนะได้สี่ทิศทางเลยนะครับขึ้นลงเข้าออกนะครับแล้วก็ ไม้ประมาณนี้นะครับก็ตามสรีระของคนนะครับนอกจากปรับเบาะได้แล้วปรับพวงมาลัยได้อันนี้ก็เป็นสะดวกสบายออปชันมาก็เป็นในเรื่องของเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับอย่างที่ผมบอกไว้นะครับอันนี้ก็สะดวกสบายบางทีเราขับขี่ในเมืองนี่เราอาจจะลืมเปิดนะ แสงไฟสว่างสว่างแล้วลืมเปิดเลยมันก็เป็นอันตรายตัวนี้เขามีมาให้มันก็สะดวกสบายนะครับที่ปัดน้ำฝนก็แบบหน่วงเวลาได้สามจังหวะนะครับ นะถุงลมนิรภัยได้มาสามตำแหน่งนะรวมไปถึงตรง ด้านเข่าด้วยนะครับนะด้านคู่หน้าแล้วก็ตรงเข่าผู้ขับขี่ด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของเกียร์นะอ่ะตากล้องเห็นไหมนะ นะตัวนี้ นะครับหัวเกียร์ก็หุ้มหนังนะครับนะหุ้มหนังอย่างดีเลยหก speed นะเป็นเกียร์ manual นะครับหก speed ในเรื่องของจอพวกนี้ก็ ซี ดี เอ็ม พี สาม เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะเชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับแอร์ปรับมือนะเดี๋ยวผมลองสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับนะ เนี่ยนะครับก็ มีระบบมาให้หลายอย่างนะครับระบบความปลอดภัยสำหรับคันนี้ นะครับแอร์ก็ถือว่าเย็นมากนะครับนะแอร์ก็เย็นมากเย็นไวด้วยแหละ Toyota แอร์เย็นดีนะครับ นะตัวนี้ก็เป็นฟังก์ชันการใช้งานตัวนี้ก็ปรับ ความแรงของพัดลมนะครับ อันนี้ก็เป็นอุณหภูมินะ ก็อย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นรถที่ ฉันทนาการได้นะครับรูปร่างหน้าตาก็สวยนะภายในก็ดูดีด้วยตรงนี้ได้เป็นเบาะหุ้มหนังแล้วสำหรับคันนี้นะนะครับเป็นสี two-tone นะครับก็ ถือว่าคุ้มค่านะครับสำหรับรถนะสำหรับรถในการใช้งานเนี่ยราคาไม่เกิน ห้าแสน นะครับได้ตัวพลัสตัวยกสูงด้วยนะ ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆสำหรับคันนี้นะครับโหมดการขับขี่ก็ยังมีนะสำหรับคนที่ชอบประหยัดเนี่ย ก็เล่นไปโหมด Eco นะครับแต่ถ้าขับ Normal ก็ได้นะครับนะปกติแต่ถ้าอยากได้ความแรงนะ ก็ซัดไปที่โหมด Power Mode ไปได้เลยนะครับอันนี้ รอบก็จะรอเราเลยนะครับอันนี้ก็ขับขี่ได้ทันใจดีนะครับสำหรับตัว Toyota Hilux Revo ตัวนี้นะครับก็ถือว่าการใช้งานเนี่ย นะครับ แทบจะคุ้มบอกได้เลยว่าไม่มีที่ติแล้วนะสำหรับราคาประมาณนี้ก็แวะเวียนกันเข้ามาดูนะรถที่นี่นะครับรถที่ผมนำมาเสนอแต่ละคันเนี่ยก็รับประกันกันเลยว่า เดิมนะครับว่าไม่มีในเรื่องของอุบัติเหตุไม่มีเรื่องของชนนะครับอย่างคันนี้ก็สีบางเดิมทั้งคันเลยนะครับและยิ่ง เป็นโตโยต้าด้วยนะครับเป็นแบรนด์ที่ขายดีด้วยแหละนะครับแล้วก็ศูนย์บริการนะครับเยอะอะไรก็หาง่ายนะครับแล้วก็ความประหยัดนะแทบจะบอกว่ามีแทบทุกบ้านได้เลยนะครับสำหรับรถทุกวันนี้เป็นสิ่งจำเป็นแล้วนะก่อนอื่นนะครับสุดท้ายเลยนะครับก็ฝากกันนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นรถคันนี้หรือว่ารถคันอื่นหรือว่าดูเป็นรถเก๋งรถ ตู้ก็แล้วกันนะครับนะถ้าหากสนใจรุ่นไหนโปรโมชั่นไหนก็โทรมาสอบถามที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับแต่สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยู่ไม่ไกลนะครับหรือ มีความประสงค์ที่อยากจะเดินทางเข้ามาดูรถนะครับมาดูรถมาดูบรรยากาศของบริษัทเพชรยนต์เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามเส้นทางกันได้เหมือนกันนะครับที่เบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ด้านล่างนะครับ และบริษัทเรานะครับฝากไว้ด้วยนะครับติด บริษัทเรานี่ก็ ตั้งอยู่ บริเวณนะครับถนนเส้นเสรีไทยนะสำนักงานใหญ่ของเราก็อยู่ที่เสรีไทยซอยหกสิบแปดนะครับทางเข้าหมู่บ้านพนาสนเข้ามาแยกหนึ่งนะส่วนสาขาสองของเราติดถนนใหญ่เลยนะครับเลยซอยเสรีไทยเก้าสิบห้านะครับวันนี้ก็ฝากเจ้า Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ J Plus ปี สองพันสิบหก คันนี้ไว้พิจารณาหนึ่งคันนะครับแล้วก็ลาไปเพียงนี้ครับพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ